เอาละครับท่านผู้ชมครับมีคำถามเยอะมากเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องการใช้มีดการลับมีด จะลับยังไงให้ถูกต้องจะดูมีดแบบไหนจริงๆมีดเนี่ยคำว่ามีดคำเดียวเนี่ยในวิชาของอาอาชีพคนที่ทำครัวเนี่ยจะใช้มีดหลายแบบเหมือนกันนะครับแล้วแต่ ว่ามีดแต่ละอย่างที่เราเลือกใช้เนี่ยจะประเภทไหนใช้กับอะไรแต่ถ้าเป็นกลางๆแล้วเนี่ยมีดที่ใช้ด้ามเดียวเอาอยู่ที่ไม่เกี่ยวเรื่องแกะสลักกับงานเล็กนะครับเขาเรียกมีดว่าเป็น professional เป็นมีดมือโปรเนี่ยก็คือเป็นมีดไซส์ประมาณสิบเอ็ดนิ้วแบบนี้นะครับไม่รวมด้ามจับเนี่ยและ handle คือด้ามจับเนี่ยกระชับมือท่านผู้ชมเวลาเราเลือกซื้อมีดก่อนเนี่ยชอบมีดแบบไหนความยาวแบบไหนเนี่ย เราต้องไปเลือกเองเพราะเวลาเราจับมันเนี่ยเราแนะนำได้นะครับว่าเป็นสิบเอ็ดนิ้วมันจะมีเก้านิ้วสิบเอ็ดนิ้วสิบนิ้วแล้วแต่เลือกเลยด้ามส่วนมากจะไม่ค่อยเป็นด้ามสแตนเลสทั้งด้ามนะครับเห็นไหมครับอย่างด้ามนี้เนี่ยเขาก็จะทำด้ามที่เป็นเหมือนกับพลาสติกรุ่นใหม่นะครับแล้วก็จะมีเหลี่ยมเยอะเลยเหลี่ยมนี้มีเพื่อไว้ให้เราจับแล้วอยู่นะครับไม่ลื่นเวลามีดถ้าคนใช้มีดไม่เป็นเนี่ยมือซ้ายกับมือขวาจะเลอะไปหมดแต่ถ้าคนใช้มีดเป็นเนี่ยมือที่จับมีดจะต้องไม่เลอะสิ่งที่เรากำลังทำงานอยู่เราหยิบวัตถุดิบมามือเลอะไม่ได้ล้างลื่นๆหยิบไปหยิบมาในมีดมีดอาจจะพลิกนะครับลื่นเพราะมันลื่นด้ามผมเลือกด้ามนี้เนี่ย เพราะว่าเป็นมีดที่ถ้ามองตรงแล้วเนี่ยใบมีดจะเป็นความหนาเท่ากันทั้งหมดจากส้นมีดนี่ก็เหมือนกันนะครับจะมีความบางทั้งใบหมดเพราะฉะนั้นมีดอันนี้ทำงานละเอียดครับงานเบางานซอย อย่าเป็นงานสับแล้วงานแล่ก็ได้เพราะปลายเขาแหลม นะครับมีดบางอันเป็นปลายตรงแบบนี้แล่ต้องแล่ใช้ทั้งใบมีดแล่แต่นี่ใช้ปลายมีดแล่ส่วนมีดเรื่องอื่นยังไม่พูดถึงนะครับอีกแบบหนึ่งก็อีกหลายๆแบบเนี่ยก็ไปว่ากันวันหลังถ้ามีโอกาสแล้วจะมาบอก นะครับที่ถามกันมากก็คือ มีดยี่ห้ออะไรโอ้นี่ถามเยอะมากเลยซื้อครับหลายยี่ห้อที่อยากจะได้ซื้อได้เลยแต่สำคัญคือ ประเภทของเหล็กที่เราต้องอยากจะได้เนี่ยอยากจะให้ได้เหล็กที่ไม่เป็นสนิมเพราะดูแลยากครับยิ่งซื้อไว้ที่บ้านทำอาหารวันนี้ ล้างเรียบร้อยอีก สามสี่ วันหยิบขึ้นมาใช้ไหมอ้าวสนิมกินแต่คนครัวเวลาใช้ต้องเข้าใจเขาก็คือ เช็ดล้างสะอาดเอาน้ำมันชโลมแล้วค่อยเก็บอย่างที่บอกครับเลือกมีดถ้าแพงมันก็ดีหน่อยเพราะเหล็กเขาดีไม่มีของถูกแล้วได้ของดีนะครับทีนี้เวลาใช้ไปใหม่ๆเนี่ยมันก็จะคมครับแต่พอเราเริ่มใช้ไปใช้ไปเนี่ยมันต้องมีที่พึ่งที่ทำให้มีดเขาคมโบราณเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าถ้าใครลับมีดคมเขาบอกไม่กลัวเมีย อันนั้นถ้าไม่กลัวเมียต้องพยายามลับมีดให้คมนะครับมีดที่จะลับ ต้องมีหิน เวลาลับทุกครั้งเนี่ยต้องลับที่หินหยาบก่อนแล้วค่อยมาลับหินละเอียดเก็บนะครับหินก่อนที่จะลับต้องแช่น้ำอย่างน้อยต้องเป็นชั่วโมงนะครับให้หินนี่ชุ่มน้ำก่อนแล้วเราลับผมเนี่ยไม่ต้องใช้อะไรมากเลยใช้มะนาวบีบเอาเพราะมะนาวนี่กัดฝืด ลับไปลับไปเรื่อยๆเนี่ยแต่มันจะกินหินเนื้อเวลาลับอย่าลับอย่างนี้นะ ลับขึ้นไปเฉียงอย่างเงี้ยหินเนี่ยมันจะถูกกินอยู่แค่นี้ ฝั่งนี้จะสูงฝั่งนี้จะสูงฝั่งนี้จะต่ำเวลาลับต้องลับตรงไปอย่างนี้ เห็นไหมครับมือด้านนี้กับน้ำหนักกดเนี่ยจะต้องพอๆกันก็คือเวลาลากลงลากตรงๆอย่างนี้ ไปเรื่อยๆแล้วไม่ต้องกลับมีดกลับหินแล้วก็รับอย่างนี้เห็นไหมครับแล้วพยายามน้ำหนักยกขึ้นกับน้ำหนักกดลงเนี่ยให้พอดีกัน แล้วค่อยๆรับไปอย่างนี้ครับพอได้สักยี่สิบครั้งก็กลับหินสักทีหนึ่งข้างบนข้างล่างอย่างเงี้ยหินก็จะมีหน้าหินที่เท่ากัน ทีนี้พอมาถึงด้านบนนี่ ไปเรื่อยๆเลย แล้วก็สลับอย่างนี้เหมือนกันเสร็จแล้วเนี่ยพอหยาบแล้วก็มาละเอียดทำลักษณะเดียวกันละเอียดก็ไม่ต้องกดมากองศาเท่าๆกันก็ค่อยปาดไปเรื่อยๆแล้วเขาก็จะเริ่มคมกริบยิ่งหินละเอียดมากเท่าไหร่ ในนี้เนี่ยเขาจะบอกว่า สามพัน หยาบ แปดพัน ละเอียดเพราะฉะนั้นความละเอียดของหินเนี่ยจะทำให้คมมีดเราเนี่ยละเอียดมากยิ่งขึ้นเหมือนกับมีดโกนเลยเห็นไหมครับอันนี้ก็จะละเอียดมากรับ สามพัน แล้วก็มารับ แปดพัน นะครับเพราะว่า สามพัน จะหยาบกว่า แปดพัน นี้จะละเอียดยิบวิธีรับแบบนี้ ให้พรมน้ำไปเรื่อยๆนะครับอย่าปล่อยแห้งๆนะ พรมน้ำไปบีบมะนาวนิดหน่อยแล้วค่อยๆไปเรื่อยๆเสร็จแล้วเวลาใช้ไปใช้ไปเนี่ยเราจะหยิบหินมาทำมารับอีกบ่อยๆเนี่ยมีดเราจะเสียเนื้อมีดไปเรื่อยๆเขาเลยให้ใช้หินรับมีดเสร็จแล้วมาใช้เหล็กรับมีดแบบนี้เหล็กห้ามจับแบบนี้เด็ดขาดนะครับเพราะจับแล้วโดนมือ ให้จับแบบนี้ นะครับเหล็กตัวนี้เป็นเหล็กเป็นโอเวลไม่ใช่กลมนะครับเป็นเหล็กรูปไข่เวลาเราตัดขวางเนี่ยเพราะฉะนั้นเราอาจจะบิดบิดขึ้นมาบิดลงไปได้หมดเลยเวลาใช้ ตัวนี้อยู่เฉยๆแล้วก็ใช้ข้อมือเท่านั้นเอง ขึ้นแล้วก็ลงเนี่ยขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็จะบิดมีดไปด้วย ดังนั้นโค้งมีดเนี่ยจะไม่มีการเข้ามาถึงแป้นที่เรากันไว้ได้เลยแล้วอย่ากดอย่ากดแรงๆเพราะเรารับกับหินที่มันดีแล้วเนี่ยเรากดเบาๆบิดเหล็กรับไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับเหล็กรับมีดมีทั้งกลมมีทั้งเป็นแบบวงรีแบบนี้นะครับมีทั้งสั้นมีทั้งยาวแต่สำหรับผมแล้วสั้นอันตรายกว่ายาวมันจะมาโดนมือเราได้เอายาวไว้ก่อนครับโอเค รับสักคมแล้วทีนี้ ที่เมื่อกี้นี้บอกกันนะครับว่าไปตรงนี้รับไปเท่าไหร่ก็ได้ตามใจแต่ต้องให้เท่ากันกับการกลับมีดและรับอีกครั้งหนึ่งไปสามสิบกลับก็สามสิบแบบนี้ที่ให้เป็นตัวเลขเขาจะได้มีหน้าของหินได้เท่ากันเวลาเรารับทุกๆครั้งเนี่ยมันจะไม่เว้าหน้าหินจะได้ไม่เว้าและใช้ได้นานเวลาใช้เสร็จแล้วท่านผู้ชมครับ ล้างสะอาดนะเอาผงซักฟอกนะขัดสะอาดสะอาดเอาไว้ถ้าไม่ใช้เลยก็เก็บแห้งไว้แต่ถ้าใช้อยู่บ่อยๆก็ใส่น้ำเอาไว้เป็นกระบะใส่น้ำไว้ใส่น้ำยาฆ่าเชื้อเอาไว้ถึงเวลาก็หยิบใช้ได้เลยไม่ต้องมารอแช่ให้เขาอิ่มตัวนะครับ